สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ISAN Vending Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการตรวจสอบสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เราจะสาธิตกันวันนี้นะครับ สวิตช์กดติดปล่อยดับ ปกติเมื่อเวลาเรากดปุ่ม สวิตช์ก็จะต่อกันนะครับ จะต่อถึงกันแล้วก็ทำงาน ถ้าปล่อยสวิตช์ปุ่ม ก็จะตัดการทำงานนะครับ เราเรียกว่าสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวควบคุม ตัวนี้จะเป็น body นะครับ ที่เป็นฉนวนที่เป็นตัวยึด วิธีแกะ แล้วก็ง้าง ด้านหนึ่งนะครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกที่เป็น รูอยู่นะครับ แล้วก็ ยกออกมา เนี่ยครับสวิตช์ แต่ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้แค่เป็น body เฉยๆนะครับ แต่สาระคือตัวนี้นะครับ เราจะเช็คตรวจสอบการทำงานว่าตัวนี้ทำงานสมบูรณ์ดีหรือเสีย เครื่องมือวัดที่เราต้องมีก็คือมัลติมิเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นมัลติมิเตอร์ชนิดเข็ม เป็นแบบอนาล็อก อันนี้ก็จะเสียบ สายขั้วลบสีดำขั้วบวกสีแดงนะครับ ให้เราปรับไปที่ buzzer นะครับ หรือลำโพง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูของลำโพง หรือเราจะมาที่ย่านโอห์มก็ได้นะครับ คูณ1คูณ10คูณ100คูณ 1K คูณ 10K จากตัวอย่างเราจะสาธิตที่ย่าน buzzer ก่อนนะครับ หมุน selector ไปที่ buzzer แล้วเรานำ สายของมิเตอร์วัดแตะถึงกันนะครับ สังเกตเราจะได้ยินเสียง เปล่งออกมาที่รูลำโพง เอาเมื่อแตะออก ก็คือไม่ได้ยินเสียง หมายความว่า แบบนี้คือต่อถึงกันหรือช็อตวงจรนั่นเองนะครับ ตรงนี้ปกติการทำงานของสวิตช์กดติดปล่อยดับ เมื่อเรากด สวิตช์แบบนี้มันถึงจะต่อกันนะครับ สองขั้วนี้จะต่อถึงกันหมายถึงเหมือนการช็อตกันนั่นเองเหมือนการแตะกันอย่างนี้ แต่ถ้าปกติถ้าดีเราจะวัดแล้วเหมือนการขาดออกจากกันก็คือจะไม่ได้ยินเสียง ตอนนี้เราใช้ ขั้ว ของมิเตอร์นะครับ แตะข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็แตะอีกขาหนึ่งนะครับ แบบเนี้ยขาดจากกันแสดงว่าสวิตช์ยังไม่ต่อกันนะครับให้เรากดปุ่ม แล้วฟังเสียงดู แล้วปล่อยสวิตช์ปุ่มกด กดอีกครั้งหนึ่ง แสดงว่าสวิตช์ตัวนี้ปกติ หรือดีนะครับไม่เสีย แล้วเราลองมาตั้งย่าน R คูณ 1มันก็แตะมิเตอร์ ตัวนี้ไฟติดนะครับไฟตัวนี้ก็บ่งบอกว่าเป็นการแตะถึงกันหรือช็อตกันนะครับ ถ้าซื้อมัลติมิเตอร์ควรที่จะเป็นรุ่นที่มีไฟแสดงผลนะครับก็แนะนำ รุ่นแบบนี้นะครับ ซัมว่า YX360TR ELB นะครับ อันนี้ก็ของราคาไม่แพงนะครับไม่ใช่ของแท้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ก็จะมีไฟแสดงผลตรงนี้ เมื่อมีการแตะช็อตถึงกัน ไฟก็จะสว่างขึ้น ครับแต่สังเกตว่าเมื่อเราแตะถึงกันแต่ว่าเรามองหมุน adjust zero ohm นะครับ หมุนสุดแล้วไปทางขวามือหมุนสุดแล้วก็ยังเข็มยังไม่สวิงมาที่ศูนย์อย่างนี้แสดงว่าถ่านหมดนะครับ ถ่านใกล้หมดแล้วก็ทำการเปลี่ยนถ่านซะทางนั้นเราก็ลองเปลี่ยนย่านนะครับมาที่ R คูณ 10แล้วก็แตะกันใหม่ อันนี้ใช้ได้นะครับลองหมุน ปรับ zero ohm ถ้าเข็มไม่นิ่งหรือกระดิกไปกระดิกมาเล็กน้อยแสดงว่า ถ่านใกล้หมดเหมือนกันนะครับ ผมขอปรับเป็นย่าน R คูณ 100 นะครับ ย่านโอห์ม เพราะว่าถ่านใกล้หมดก็จะดูยาก ก็ปรับ ก็คร่าวๆนะครับ เรามาทำเหมือนเดิม แตะที่ขาของสวิตช์ แล้วก็กดที่สวิตช์เราสังเกตที่เข็มของมัลติมิเตอร์ กดปุ่มสวิตช์ อย่างเงี้ยคือต่อถึงกันเข็มสวิงมาสุดเลยนะครับกดสวิตช์ปล่อย แสดงว่าสวิตช์ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ติดตั้งกลับคืนสังเกตที่ รอยเขี้ยว กับรูนะครับแล้วก็หันให้มันตรงกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เกาะด้านในก่อน ที่เป็นฝั่งนี้นะครับ เกาะเข้ารูนี้ แล้วก็หมุน เกาะด้านในขาสั้นก่อนนะครับอย่างนี้นะครับแกะเกาะปุ๊บ แล้วก็ดัน มันก็จะล็อกง่ายนะครับ เอาใหม่นะครับ เกาะเขี้ยวที่เป็นด้านบน อันเล็กก่อน แล้วก็โยกหมุนเข้าไปมันก็จะล็อกพอดีเลยนะครับ มั่นคงแข็งแรง แล้วเราลองทดสอบกับกรณีที่เราใส่ body เข้าไปแล้ว ทำเหมือนเดิม อาจจะยาก สังเกตนะครับเมื่อเรากดปุ่ม ตอนนี้ใส่ผิดด้าน ตัวปุ่มกดต้องอยู่ด้านในนะครับเอาใหม่ อย่างนี้ก็ต้องเกาะอันนอกก่อนนะครับแล้วก็ดันเข้ามา ต้องอยู่ลักษณะนี้อ๋อนี่นะครับเพราะว่าเวลาเรากดสังเกตพอเรากดปุ๊บ ตัวสีเขียวนี่จะดัน แบบนี้ครับพอเรากดปุ๊บ สีเขียวก็จะดันสวิตช์ ถอดออกก็แกะง้างออกด้านหนึ่งแล้วก็เอาออก เวลาใส่ก็สังเกตสวิตช์ปุ่มกดตัวนี้มันต้องถูกดันด้วยสีเขียวตัวนี้นะครับ ก็เกาะด้านนอก ดูด้านนอกแล้วก็หมุน หมุนไม่ได้มันก็จะไปดันชนตรงนี้เอาใหม่แกะเกาะด้านในก่อน ใหม่นะครับ เกาะด้านใน ที่เป็น เขี้ยวล็อกแล้วก็ดันเข้ามา มันก็จะล็อกกันพอดี เมื่อเรากดปุ่ม มันก็จะถูกดันไปที่สวิตช์ปุ่มกดสีแดงนะครับ ลองมาเช็คกัน เหมือนเดิมนะครับขั้วไหนก็ได้นะครับ ขาไหนก็ได้ แต่ สวิตช์กดครับดูเข็มนะครับ สวิงกดไป กด อย่างนี้ดี เรามาย่าน buzzer ลำโพง เสียงจะดังนะครับ กรณีที่เมื่อกดแล้วที่หน้าสัมผัส แล้วเข็มไม่สวิงมาสุดหรือลำโพง buzzer ไม่ดังก็หมายความว่าสวิตช์ตัวนี้เสียนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ซะนะครับ อาจจะหน้าสัมผัสภายในอาจจะชำรุดเสียหายหรือ ไม่ต่อถึงกันนะครับ ก็อาจเป็นไปได้นะครับ เมื่อใช้เวลาไปนานๆ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่channel ของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ